เอาใจสายฝอกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมกับหนุ่มหุ่นยนต์สุดหล่อนะคะ อย่างนะโมเบเนดิกค่ะ ที่จะมาขอขยี้หัวใจสาวๆค่ะ ในภาพยนตร์เรื่อง My Next Doll ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสองค่ะ ถึงจะออกมาช่วงครึ่งเรื่องสุดท้ายนะคะ เพียงไม่กี่ซีนเท่านั้น แต่ว่าความหล่อทะลุจอของนักแสดงหนุ่มลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์อย่างนะโมเบเนดิกกับบทบาทแม็กซ์หุ่นยนต์ sex doll ชายในภาพยนตร์ไทย comedy เซ็กซี่วับวิวเรื่อง My Next Doll ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสองจากโมโนออริจินอลโดยเจ้าตัวก็เผยนะคะว่าหลังจบการประกวด Hot Young Star Unbox เนี่ยก็ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสด้วย เพราะว่าบทนี้เนี่ยค่อนข้างท้าทายพอสมควร โดยความยากก็คือต้องแสดงเป็นหุ่นยนต์ค่ะ ก็มีเข้าคลาสเรียน acting ด้วย ส่วนเรื่องการบู๊หรือว่าการโชว์ซิกแพคเนี่ยเขาบอกว่าไม่ห่วงอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว แถมในบทเนี่ยก็ต้องถอดเสื้อใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว เขาก็บอกว่าไม่ได้เขินหรือว่าเกรงอะไรนะคะ เพราะว่าครูหลี่เจินผู้กำกับก็ได้ให้คำแนะนำตลอดค่ะ